สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราอยู่ที่หมู่บ้าน ระโยงนะคะเพื่อนๆ หมู่บ้านโบราณนะคะ วันนี้เราจะพามาชม หมู่บ้านโบราณแล้วก็ ต้นมะขามโบราณนะคะที่อายุเก่าแก่ที่สุดในหมู่บ้านนะคะเดี๋ยวค่อยไปดู ปราสาท บ้านระโยงกันนะคะ มาดูประชมกันได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านระโยงนะคะเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน ก็จะมี กำแพงที่เห็นเป็นคูคูนี่คือกำแพงเมืองนะคะ คูเมืองโบราณก็จะมีคลองนะคะ แล้วน้องแป๊บเดียวนึงได้ลูกเดี๋ยวมีน้องเข้ามาให้มาแนะนำต้นมะขาม อันนี้จะเป็นต้นไม้โบราณนะคะแล้วก็ถนนคลองเป็นคลองน้ำนะคะเพื่อน พ่อผู้ใหญ่บอกว่าจะเป็นคูเมืองที่เป็นคูดินนะคะ อันนี้คือหมู่บ้านโบราณ บ้านระโยงนะคะ ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นต้นขามนะคะต้นมะขามนะคะมะขามโบราณ ก็จะมีอายุเยอะแล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเราดูต้นมันก่อนแล้วเราอยู่ไปว่าบ้าน ระโยง อายุเท่าไหร่แล้วอันนี้เรามาต้นนี้นะคะนี่ค่ะ ต้นมะขามโบราณ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ อ้าวนี่นะคะ ก็จะตรงต้นมะขามก็จะเป็น เขตคูเมืองเก่านะคะอันนี้ก็เห็นพ่อผู้ใหญ่บอกว่าเป็นคูเมืองเก่า ที่คันคูตรงนี้นะคะที่จะเป็นเหมือน คูเมืองนะคะ เราก็มาเก็บภาพนะคะตรงนี้ก็คือต้นมะขามนะคะ โบราณนะคะ เรามากับน้องนะคะ น้องทักทายหน่อยลูกมา สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี เอฟ ซี ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทักน้องก่อนอันนี้คนเรามีไกด์ตัวเล็กๆนะคะที่จะพาไปดูปราสาท เมอุมาใช่ไหมปราสาทเมอุมาอ่ะน้องหนูทักทาย เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ยายก่อนทักทายก่อนสวัสดีค่ะ ค่ะอันนี้น้องชื่ออะไรคะ น้องส้มตำนะคะวันนี้เราจะไปกับน้องส้มตำนะคะว่าจะพาเราไปชมปราสาทแม่อุมานะคะนี้เราพามาชมต้นมะขามก่อนนะคะเพราะว่าพ่อผู้ใหญ่บอกว่าถ้าใครมาก็ต้องมาดูที่ต้นมะขามโบราณอายุเป็น จะพันปีแล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี นี่นะคะ อู้ลมเย็นมากเลยนะครับตรงนี้นะคะ นี่คือต้นมะขามโบราณนะคะ ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะไปต่อที่ ปราสาทหินแม่อุมากันนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลากลางหมู่บ้านนะคะ หอกระจายข่าวตรงนี้นะคะ เนี่ย เราเดินออกมา จากบ้านพ่อผู้ใหญ่นะคะเพื่อน ก็ เดี๋ยวเราจะไปดู ปราสาท แม่อุมากันนะคะ อันนี้ก็คือ ทางที่จะเข้าปราสาทเนียงอุมานะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เรากำลังจะเข้าไปในปราสาทแม่เนียงอุมานะคะเพื่อนๆ ป้ายปราสาท แม่เนียงอุมา เพื่อนๆ เอฟ ซี เรากำลังจะเข้าไปใน ปราสาทเนียงอุมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูข้างในกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าปราสาทเนียงอุมานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป ก็จะ ทำเป็น ปูนไว้นะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ อันนี้เราอยู่ที่ บ้านระโยงนะคะ ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เราเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ อันนี้ ข้างหน้าเรานี่คือปราสาทแม่เนียงอุมานะคะโอ้นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เหรอนะคะ อันนี้นะคะ นี่ เราเข้า บริเวณ อ๋อนะคะ นี่ เราไป ใกล้ๆนะคะ นี่ อันนี้ก็คือ ปราสาท แม่เนียงอุมานะคะเพื่อนๆก็จะมี ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะพ่อแม่นะคะ เรามาทำช่องก็ขออนุญาต พระแม่อุมาด้วยนะเจ้าค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ศิลปกรรมอันเก่าแก่ของ เมืองขอมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ อย่าขัดขวางนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ก็พระแม่อุมาก็ดีนะคะ ก็ ขอความสำเร็จจงมีแก่ข้าพเจ้าด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นเก่าแก่มาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ เป็นเมืองโบราณนะคะ เรา เราไม่ได้ผังเมืองนะคะ มาจาก พ่อผู้ใหญ่นะคะ พอดีติดธุระนะคะ เราก็เลยมากับหลาน หลานสาวแกนะคะ ก็เลย ไม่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 ได้มา เดี๋ยวเราจะดูรอบๆนะคะ มีอะไรให้เรา ได้ดูบ้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินวนไปขวานะคะด้วย อันนี้นะคะ ก็จะเป็นปราสาทโบราณที่ สร้างเป็น ครอบไว้นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ก็จะมี อันนี้ก็ เดี๋ยวจะถามคุณตาก่อน ว่า มันนะคะ วันนี้ ตอนเช้าไม่ร้อนนะคะ มาร้อนตอนบ่ายนะคะ เอฟ ซี มัน ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้มันก็จะย้อนย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ก่อน อันนี้ก็เป็น
พระมาจริงอะไร
ชัยภูมิเมืองโบราณนะคะ เดี๋ยวเราจะถามพ่อดีกว่า พ่อพอจะตอบได้ไหมเนาะ
เด็ด นี่เลยถามประวัติ
ถามได้ไหมคะ
เกิดมาก็เห็นอย่างนี้แหละไม่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้แต่ก่อน
<laughs> เกิดมาก็เห็นอย่างนี้นะ
เห็นเฒ่าแก่บอกว่ามันเป็นมุงด้วยฟาง
จ้ะ เดี๋ยวหนูทักทายก่อน
เละเทะ
สวัสดีค่ะ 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 ค่ะพ่อหนูมาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะ เพราะว่ามาสอบถามเรื่องปราสาทแม่อุมาแล้วก็บ้านโบราณนะคะ เห็นมานานหรือยังคะนี่
ไม่แต่ก่อนผมเด็กน้อยเขามุงด้วยสังกะสีแต่ก่อนคนเฒ่าแก่ว่าเขามุงด้วยหญ้าคามีแต่ข้างในนี่แต่ก่อนอันนี้บูรณะใหม่แต่ก่อนมีแต่ข้างใน
อ๋อ ไหนไหนคะไหนคะบอกพี่หน่อยอ่ะ
นี่จะเป็นแค่ ท่อนไม้ท่อนซุงอย่างนี้แหละ
อืม
นี่จะเป็นแค่ท่อนไม้ท่อนซุงไงนี่
บ่
เป็นแค่ท่อนไม้อย่างนี้แล้วก็ ปลวกขึ้นมาก็แต่ว่าไม่เกะกินต้นไม้ซุงเนี่ยก็อยู่หักเหมือนเดิม
บ่
อันนี้คือว่าอันนี้บูรณะใหม่
ปลวก อืม
นี่จะเป็นท่อนซุงวางขวางอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นท่อนสูงใช่ไหม
วาง ขวางไปขวางมาอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ก็เลยทำขึ้นมาใช่ไหมนี่
ครับบูรณะใหม่แต่ก่อน
ที่ปูนที่ปูนละคะที่ปูนเห็นอะ หลักฐานปูนที่ขึ้นอะปูนเหรอคะหรือยังไง
ไงปลวก
ปลวกอ๋อ
ไม่มีปูน
ไม่มีปูนแต่เป็นปลวกแต่ว่าไม่ได้กินไม้
ปลวก ไม่ได้กินไม้
อ๋อ
ไม่กินไม้
ก็เลย คือเห็นมานานแล้ว
ครับแต่ก่อนนานแล้วแต่ก่อนดินมันสูงกว่านี้แต่ก่อนมันแถวนี้มันเป็นป่าทึบไม่มีบ้านอะไรแบบนี้หรอกอืมมีบ้าน
บอ บออ๋อ
หนึ่งสองสาม
เขาระบุพศไหมเห็นพ่อบ้านระบุพศไหม
ไม่มี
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 นะคะ
แต่ก่อนเขาว่ามุงหญ้าคาแต่ก่อน
อ
เป็นดอมืมุงหญ้าคา
ม ก็จะเป็นเหมือนศาลใช่ไหม
นี่ก็นี่ เป็นเหมือนศาลปราสาทเก่าอะไรนี่แหละ
ปราสาทเก่าใช่ไหม
เป็น
อ๋อครับครับ
เหมือนศาลไหนก็ บรรพบุรุษก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อืมก็บรรบรรพบุรุษนะคะเป็นเรื่องที่เล่ามาอ่ะ สรุปแล้วแล้วก็
ไม่เขาเห็นจริงเนี่ยแต่ก่อนก็ว่ามุงหญ้าคาแล้วก็
อืม
เวลามีคนไม่สบายเขามาบนบานเขาก็ ทำเป็นสังกะสี
อ๋อ สัมภสี
มุงสังสังกะสีอะไร
ก็มาเรื่อยๆจนได้
ได้นี่แหละ
ในรูปแบบนี้อันนี้สร้างเมื่อพศเท่าไหร่คะนี่ พอจะรู้ไหม
จะเป็น สี่ สี่แปดสี่เก้า
อืมเหรอคะอ๋อครับผมครับ
อ๋อแล้วห้าหนึ่งสร้างห้า
สร้างเมื่อพศห้าหนึ่งนะคะ สร้างครอบเมื่อพศห้าหนึ่ง
เสร็จห้าหนึ่ง เสร็จได้ประมาณ
ตรงนี้เป็นป่าทึบ
ก่อนมันป่า
อืม
ต้นไม้เยอะแยะ
อ๋อ พี่ก็ว่าแต่ก่อนนี้เป็นป่าทึบนะคะอันนี้ก็คือ เราไปดูต้นมะขามโบราณและเราก็มาดู บ้านของ ปราสาทแม่อุมานะคะเพื่อนๆ ก็นี่คือหลักฐานทางโบราณทางประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่า เด็กๆรุ่นเก่าก็ไม่สามารถเพราะว่าไม่ไม่ได้มีจารึกอะไรไว้นะคะเพราะว่ามีแต่โบราณมานะคะ เราก็เลยไม่เอาแน่ชัดไม่ได้นะคะถ้าใครรู้ข้อมูลอะไรก็ ทักแอดใต้คลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราก็จะเก็บข้อมูลเป็นบางส่วนให้ชม เป็น ความรู้ให้ชมกันนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือ หลักฐานความเป็นหมู่บ้านโบราณนะคะก็ไปดู ต้นมะขามโบราณแล้วนะคะ แล้วก็มาดูแม่อุมานะคะ เช้าวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบ้านโบราณ บ้านระโยงไปดูต้นมะขามโบราณแล้วก็มาที่ศาลแม่อุมานะคะเพื่อนๆ ก็ อากาศร้อนนะคะมาช่วงบ่ายช่วงเช้าไม่ร้อนแต่ตอนกลางวันร้อนมากเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ขณะนี้ก็จะประมาณเกือบบ่ายสองแล้วนะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาบุก บ้านโบราณกันนะคะวันนี้ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าการ มาทำหาความรู้ในวันนี้ก็คงจะ มอบความรู้ความบันเทิงให้กับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลก ได้ชมกันนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ขอกำลังใจนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ ถ้าเราทำผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ อืม